เนี่ยปัจจุบันแล้วเนี่ยเนี่ยตอนนี้อยู่เนี่ย
แล้วถ้าของของปี
เนี่ยสีแดง ก็หกสิบล้านมันตอนนี้มันมีได้เท่านี้ สี่วิกฤต ตั้งแต่ปีห้าสองมาถึง เป็นน้ำใช้การนะนะเป็นน้ำที่ ผมไม่รู้ว่ามัน มันมี
ปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยคาดว่าน้ำจะ มีปริมาณที่น้อยลงจะแล้งมากขึ้น ยิงยาว แสบอ๋อแสบ
การเพาะปลูกนะครับในในช่วงทุกฤดูกาลเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ เกษตรกรเนี่ย ช่วยวางแผนวางแผนในการเพาะปลูกของตัวเองด้วย แล้วก็ ปฏิบัติตามแผนที่ทางส่วนราชการหรือทางกรมชลประทานได้กำหนดไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะ ลด การใช้น้ำแบบว่าใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับแล้วก็มี คุณค่ามากที่สุดนะครับ
ถ้าฝนตกมามาก
อืมน้ำฝน
ก็ขอให้มาให้รักษาระดับไว้เออ
ขึ้นมาก ยกระดับไปหน่อย รักษาระดับไว้หน่อยนึง
เราไม่ได้มีก็บ้านเรามีเขื่อนของเขาพามีน้ำที่ไหนอ่ะ
ไอ้ได้ว่ามันอย่างเงี้ย เออให้เขาช่วยทางโน้นให้ช่วยเปิดแหวกน้ำออก
วันที่ยี่สิบห้าเราปล่อยมา